ค่ำคืนวันที่ 5 พฤษภาคมที่โคโลราโดสหรัฐอเมริกา หรือตรงกับเมืองไทยในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมครับ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่น่าจดจำของ The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์เพราะนี่เป็นครั้งแรกครับที่ยอดนักชกไทยเดินทางมาชกอย่างสหรัฐอเมริกา และก็สามารถเอาชนะน็อกเอ็ดการ์ ทาบาเลส นักชกผมยาวชาวเม็กซิโกอย่างเด็ดขาดในยกที่ 2 ด้วยการสับศอก แต่ที่น่าจดจำยิ่งกว่านี้ครับ เกิดขึ้นหลังจากที่มิตชชิลสัน พิธีกรบนเวทีประกาศมอบเงินโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐให้กับรถถังผู้กลายเป็นนักชกไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ทุบเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 3,370,000 บาทได้สำเร็จ และกลายเป็นนักชกคนที่ 4 แล้วนะครับ ที่สามารถคว้าดับเบิลโบนัสได้สำเร็จ ในคลิปนี้ครับเราจะพาไปรู้จักกับ 3 นักชกก่อนหน้านี้ครับ ที่สามารถทุบโบนัสแตกคว้าเงินรางวัลแสนเหรียญได้สำเร็จ และนักชกคนแรกที่สามารถคว้าเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐไปครองได้ในการชกเพียงไฟต์เดียวนะครับ นั่นก็คืออนาโตลีมาลิคีน นักชกหมีขาวจอมอำมหิต ที่ชก MMA มา 12 ไฟต์และชนะแบบไม่ครบยกทั้ง 12 ไฟต์ที่สำคัญครับเขาคว้าเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐจากบอสชาตรีได้ถึง 2 ไฟต์ติดต่อกัน โดยครั้งแรกครับเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2565 มาลิคีนครับขึ้นชิงแชมป์เฉพาะกาล ONE ในรุ่นเฮฟวีเวทกับคีรินกิเชนโกจากยูเครนก่อนจะได้จังหวะเด็ดครับยิงหมัดขวาส่งร่างของคีรินกิเชนโกลงไปนอนหงายท้องแพ้น็อกในยกที่ 2 คว้าแชมป์เฉพาะกาลไปครอง และเป็นนักชกคนแรกที่สามารถคว้าโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐได้สำเร็จ ในไฟต์ถัดมาครับเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปี 2565 มาลิคินครับลดรุ่นไปชิงแชมป์ ONE ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับอัศวินแห่งดัส นั่นก็คือลีเนียเดอะลีเดอร์แม้ว่าจะลดรุ่นลงมาครับ แต่ความรุนแรงระดับต่อยงัวตายต่อยควายล้มของหมัดขวายังอำมหิตเหมือนเดิมครับ เมื่อได้จังหวะทุบทางด้านของเดอะลีเดอร์นอนเอเลตแพ้น็อกเพียงแค่ยกแรกคว้าแชมป์พิกัดที่ 2 พร้อมทั้งเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐก้อนที่ 2 ไปครองแบบยิ่งใหญ่ ปัจจุบันนะครับอนาโตลีมาลิคีนยังคงครองแชมป์ ONE ในรุ่นไลท์เวทและแชมป์เฉพาะกาล ONE ในรุ่นเฮฟวีเวทด้วยนะครับ และนักชกคนที่ 2 ครับที่ทุบเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐแตกครับ นั่นก็คือ The Hitman เลียมแฮร์ริสันนักชกอังกฤษจอมเก๋ากระดูกขัดมัน ที่ปะทะมาแล้วทั้งแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม และอนุวัฒน์แก้วสำริดก่อน The Hitman ครับจะโคจรมาเจอกับศอกผีดิบ เมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิม ในศึก ONE ครั้งที่ 156 เมื่อวันที่ 22 เมษายนปีที่แล้วครับ ก่อนไฟต์นี้ครับจะจบลงในแบบที่ถูกยกย่องให้เป็นยกหนึ่งที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัน เมื่อแฮร์ริสันครับพลาดท่าก่อนครับเจอเตะก้านคอกับหมัดซ้ายหล่นนับ 8 ไปก่อน 2 หน แต่แทนที่นักชกผู้ดีที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่จะตระหนกตกใจกับดักบวกหมัดอย่างใจเย็น และเป็นฝ่ายกดคืน 3 นับรวดครับเลียมแฮร์ริสันพลิกชนะน็อกเพียงแค่ยกแรก และผลงานการโกงความตายครั้งนี้ได้สำเร็จ บอสชาตรีครับควักเงินรางวัลมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐมอบให้กับเดอะฮิตแมนไปครองเป็นคนที่ 2 ปัจจุบันครับหลังจากแพ้น็อกให้กับน้องโอฮาม่ามวยไทยยิมในยกแรก เจ้าตัวยังคงรักษาอาการบาดเจ็บจากไฟนั้นอยู่นะครับ และนักชกรายที่ 3 ครับที่สามารถคว้าเงินรางวัลโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐไปครอง นั่นก็คือขุนศึกแห่งบริตาเนีย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ อดีตเจ้าของแชมป์วันมวยไทยในรุ่นฟลายเวท ที่ไฟนี้ครับข้ามรุ่นไปชิงแชมป์วันมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทกับน้องโอฮาม่ามวยไทย เจ้าของตำแหน่งที่ขึ้นชื่อว่าฆ่าไม่ตาย เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาในศึกวันไฟไนท์ครั้งที่ 9 แต่ผลการชกครับกลับจบลงแบบผิดคาดเล่นเอาแฟนๆมวยชาวไทยเจ้าถิ่นครับช็อกตาค้าง เมื่อแฮกเกอร์ตี้ครับได้จังหวะกดหมัดขวาส่งร่างของน้องโอล่นนับ 8 และหลังจากนั้นครับแฮกเกอร์ตี้ไม่พลาดโอกาสทองครับ อาศัยความรวดเร็วและความแม่นยำระดมอัดน้องโอแบบเน้นๆ กดหล่นอีก 2 นับ ก่อนกรรมการจะยุติการชกครับให้นักชกผู้ดีเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกแรก และแน่นอนครับด้วยผลงานที่พลิกความคาดหมายขนาดนี้ครับบอสชาตรีจัดโบนัสมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐให้กับแฮกเกอร์ตี้เป็นคนที่ 3 ปัจจุบันครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ยังเป็นแชมป์วันมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทและเป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่แฟนๆมวยชาวไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และนี่คือ 4 นักชกผู้สร้างผลงานสุดแจ๋วจนบอสชาตรีต้องจัดโบนัสก้อนโต 100,000 เหรียญสหรัฐ ในอนาคตครับจะมีนักชกคนไหนสร้างผลงานให้บอสชาตรีได้ควักโบนัสแสนเหรียญได้อีก แฟนๆคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรากดติดตามกดแจ้งเตือนกดถูกใจกันด้วยนะครับ